วันนี้ผมจะสร้างรถกระบะทรงสนามลองเล่นดูมาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า แล้ววันนี้ผมจะมารื้อฟื้นเจ้ารถคันนี้เลยทุกคน มันก็คือรถกระบะซิ่งว้าวมีสติกเกอร์ผมด้วยตรงนี้นี่ ในห้าปีที่แล้วผมเคยใช้โลโก้นี้นะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ห้าปีดิหกปีแล้วมั้ง <laughs> ประมาณหกปีได้นะทุกคนที่ผมใช้โลโก้ตัวนี้นะว้าวโคตรเท่เลยครับทุกคนแต่ตอนนี้คันนี้คือมันโล่งหมดเลยนะทุกคนมันไม่มีอะไรเลยดูไส้ในคือแบบว่าไม่มีอะไรเลยนะฮะก็คือเป็นรถเปล่าๆนี่เองและวันนี้ผมก็จะทำให้มันแรงกว่าเดิมนะทุกคนไปมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะฮะ พังก็สิ่งที่เราจะต้องมีนะทุกคนมันก็คือมอเตอร์และก็เป็นพวก speed อะไรแบบนี้นะฮะนี่ครับทุกคนผมจะใช้ชุดไฟของเจ้าตัวนี้เลยนะฮะมันจะเป็นอ่าของรถบังคับอะไรสักอย่างนะทุกคน <laughs> เป็นรถบังคับที่โคตรแรงโคตรจวดโคตรอันตรายทุกคนคันนี้คือแบบจวดมากอันที่จริงผมมีแบบนี้สักสองคันนะอันนี้ก็คือผมรอยผมทำหกล้อไว้ดูดิเฮ้เอ้ยไม่ใช่หกล้อดิแปดล้อเลยเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็กลับไปดูได้นะฮะโคตรจวดโอเคมาแต่ก่อนอื่นเราจะต้องเริ่มจากการถลุงห้องเครื่องกันก่อนนะฮะดูจากด้านในทุกคนมันไม่มีอะไรเลยดูดิ โหแต่ว่าเฟืองเฟืองก็น่าจะไม่มีว่ะแต่ว่าข้างหน้านี้ผมคิดว่าผมจะต้องแปลงแปลงใส่เจ้าตัว servo นะฮะหรือไม่ก็ยกเจ้าตัว servo ของคันเก่าเนี่ยเอามาใส่แม่งเลยผมว่าก็น่าจะได้นะถลุงเลยล่ะ <laughs> ว้าวยกมันออกมาเลย อันนี้ก็เก็บไว้เอาไว้ DIY อย่างอื่นนะฮะ ทิ้งไปตอนนี้ผมก็ถอดเจ้าตัวมอเตอร์ออกแล้วนะฮะแต่มันก็ยังเหลือเจ้าพวกนี้นะทุกคนเป็นฟิล์มที่เอาไว้ใส่มอเตอร์นะฮะนี่มันยังเหลืออยู่เป็นตอเป็นตออยู่ซึ่งเราไม่ต้องการนะฮะเราจะต้องถลุงออกให้หมดไปจัดการเลย โอเคตอนนี้ก็ถลุงเรียบร้อยทุกคนก็จะประมาณนี้เลย โอเค โหสวยงามว่ะ เดี๋ยวต้องตัดเจ้าตัวตรงนี้ออกด้วยนะทุกคน เล็มๆออกเลยเนี่ยคือให้มันสวยๆนิดนึง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ปาดเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่แล้วผมก็ได้ดามโครงไว้ด้วยนะครับทุกคนนี่ตรงนี้นะเพราะว่ามันบางเกินไปผมลืมดูเลยนะฮะโอ้โหโคตรบาง นี่เอาจริงๆโอเคก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนนี่ สำหรับโครงของเรานะฮะอ่าข้างหลังก็เดิมๆเดี๋ยวลองเล่นเดิมๆก่อนนะแต่ผมยังไม่รู้นะว่าเฟืองมันจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับมอเตอร์ที่เป็นแบบอ่าระบบเกือบจะเป็น brushless อะไรแบบเนี้ยเออไปเดี๋ยวเราไปลองใส่ดูนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะลองวิ่งๆก่อนก่อนที่เราจะไปสร้าง body กันนะครับผมรู้สึกว่า body เดิมเนี่ยเฉมมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการสร้าง body ใหม่ด้วยนะครับทุกคนนะเรียกว่าอะไรฟื้นฟูมันขึ้นมาให้มันดูแบบเออทรงสนามทรงแบบเฟี้ยวๆเดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไง let's go โอเคเราได้ชุด servo มาแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองวางดู ต้องปาดข้างล่างออกทุกคนให้มันชิดแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวปาดตรงนี้ออกเลยเนี่ย โอเค โอเค perfect เลยเดี๋ยวทำการปาดตรงนี้ออกเลย โอเค เท่เลยว่ะเฮ้ย รู้สึกว่ามันจะเบากว่าเจ้าตัว body เหล็กนี้อีกนะ แต่ความทนทานก็น่าจะไม่เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมจะทำการใส่เหล็กดามด้วยนะฮะเพื่อความปลอดภัย แก่โครง <laughs> ผมกลัวว่ามันจะหักนะทุกคนนี่เราก็ต้องดามแบบนี้ด้วยโอ้โห เฟี้ยว โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านี่โอเคพอ speed อะไรก็เดี๋ยวห้อยๆไว้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test ก่อน test ใช้ได้ว่ะ โอ้โหเฟืองโคตรลั่น อีกไม่นานผมว่าเฟืองเฟืองไปแน่นอน <laughs> อุ้ยแต่แรงว่ะเฮ้ย อุ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปลองวิ่งดูนะทุกคนมาดูกันว่าเปลือยๆแบบเนี้ยมันจะวิ่งเร็วหรือเปล่านะฮะไป เดี๋ยวไปลองกัน
It's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกันอย่าลืมใส่หมวกว่ะหัวโล้นว่ะ <laughs> มา
Yeah.
ทดสอบฮะ
Everybody knows that I'm breaking down.
สามสอง หนึ่ง let's go
Everybody knows I ain't faking now.
โอ้
Everybody knows my heart's vacant now.
โหวิ่งดีเลย ดู ดิ
Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
อันนี้ยัง กดไม่เต็มนะฮะอันนี้ผมกดแค่ครึ่งเดียวดูดู
I don't really ever feel at home.
ดูว่ากลับมาได้
On my own, in the zone.
เปล่า อุ้ย เล่นดีเลยอ่ะ
That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.
อันนี้ลอง เบาๆก่อนนะฮะ
I won't ever let the doubt creep in.
ยังยังไม่เต็มที่
Gotta pop a couple more aspirin.
warm warm
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off.
โอ้แต่เสียงเสียงเฟืองอะเสียงเฟืองขับลั่น
Really understand myself. I don't really understand
อุ้ย เดี๋ยวดีด้วยมา
I don't wanna be left on the shelf.
เดี๋ยวมาลองกด เต็มดูฮะ
Couldn't even hear me if I yelled.
ฟรีป่ะฟรีฟรีไปสามสองหนึ่ง let's go โอ้โห
ทำไมล่ะ
พื้นมันไม่เสมอด้วยแหละ มันเป็นรถแดกไง
มันลื่นเหรอ
ใช่
ลื่นไหม
ฝั่งนั้นไม่ค่อยลื่นว่ะอุ้ยไกลยังวะ
อืมอืม
โอ้
โอ๊ย
รู้สึกว่าเฟืองจะบินเรียบร้อยแล้วดู โอ้โหแม่งโคตรเลอะเลยดูดิทุกคน รู้อย่างงี้ไปเล่นโดมดีกว่าโอ้
นี่
รู้อย่างงี้ไปเล่นสนามโดมดีกว่า อี พี สองเดี๋ยวเราค่อยใช้แบบมอเตอร์แบบแรงๆถ้าใครอยากดูแบบหรือว่ามอเตอร์เครื่องบินเดี๋ยวติดตามไว้ไปเดี๋ยวไปแก้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำ body พร้อมนะไป
It's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่โอ้โหเป็นไงใส่ body เข้าไปนะครับอ่ะ body คือผมทำการปาดใหม่นะทุกคนหลังจากที่มันเป็นแบบอ้วนๆนะ นี่ตรงนี้ผมไล่เบาด้วยเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับผมว่าคันนี้เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับมาทดสอบครับ เดี๋ยวจะ เอานี้ขึ้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติด เอ้ย พร้อมสามสองหนึ่งไป โอ้ มอเตอร์เดิมมะเนี่ย อันนี้มอเตอร์เดิมนะครับ
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that down from you. So let me break,
โอ้ยตกโอ้แรงอยู่นะ
เอ้า
You know I'm take, take, taking that down from you.
โอ้ยเบรกไม่อยู่เลยอ่ะ
พังไหมเนี่ย
เบรกไม่อยู่ไม่พังหรอก
Never slowing down, keep on going till I'm back.
โอ้กดเต็มไม่ได้เลยว่ะมันต้องแบบออกตัว
I ain't never slowing down, keep on going till I'm back. No, I'm never slowing down, keep it going. I carve words like a weapon, attack with no questions. In my own section, and they feel disconnected.
เอ้ย
มันโคตรแรงเลยทุกคนอันนี้ขนาดแบบมอเตอร์แบบว่าเดิมนะ ไม่ใช่มอเตอร์แต่งนะเนี่ยมอเตอร์ธรรมดาฮะนี่อ่ะเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ามอเตอร์ธรรมดา โอ้ burn ยาง burn ยาง เดี๋ยว body ลงอีกนิดนึงนี่ให้มันเก็บ
ขูด
เออมันขูดอ่ะ
มันจะขูด
อ่ะไม่ขูดแล้วมา โอเค โว้วโว้วสามสองหนึ่ง let's go
เสียงแบบขูด
โอ้โหกดเต็มแบบไม่รอดอ่ะ เดี๋ยวขึ้นจักหน่อยฮะ วิเล่นโคตรมันอ่ะ มอเตอร์เดิมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองใส่เป็นเอ่อมอเตอร์แต่งแล้วกันทุกคน มอเตอร์เดิม
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving
เฮ้ย
อืม
เรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
<laughs> รูดเฟืองอาจจะรูดมันอาจจะรูดมาครั้งเนี้ยตรงเนี้ย มันเลื่อน
ร้อนเหรอ
ไม่มันรูดถ้าเล่นอีกก็คือมันน่าจะรูดแบบเล่นไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าใส่ล้อ roller ก็น่าจะวิ่งได้ตรงกว่านี้นะฮะทุกคนแล้วก็น่าจะจวดกว่านี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเต็มระบบกว่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ไปละ see you again next time
Time to shine.
bye.
Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock.